อ้าวคุณสมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรวะ อ้าว นี่สวัสดีเจ้าปลาทอง ฉันหมายเองพรุ่งนี้ฉันจะมีพิธี
ฮะ มึง มึงออกไปให้พ้นจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้พวกชิบหายไอ้พวกมารศาสนา
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทอง ป้าทองมีอะไรใจเย็นก็ค่อยคุยกันนะ มีอะไรมีอะไรเหรอ
ไอ้พวกจังไรเอ้ยไปเลยไป
อีพวกใช่ไหม ใช่ไหม
ไปเลยนะ
ไอ้ใบ้ยกหลัง
ฉันไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริง
รู้ตัวไหม สมองคิดไหม ถ้าคนอื่นจับโกหกได้พวกเราทุกคนชิบหายหมด พูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
พอเถอะพี่หมายพอเถอะจ้ะ
เอ็งปลอดภัยทุกอย่าง ใครจะทำใครเอ็ง